สวัสดีครับผมนอทบ้านกูเองครับตอนนี้เราอยู่กันที่เทวาลัยพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวางนะครับนี่ เพราะว่าวันนี้เราจะมาส่องโมเดลธุรกิจที่เกี่ยวกับความเชื่อนะครับเหมือนในเรื่องสาธุอ่ะนะโอเควันนี้จะมาดูว่าเฮ้ยที่เนี่ยมีคนเข้ามาวันละประมาณกี่คนนะแล้วมีขายของอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกโจหัวก่อนเป็นคำเตือนนะครับว่าคลิปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนอะการที่เราจะเสียเงินเพื่อความเชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรตัวเราหรือคนรอบข้างเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับมันเป็นเรื่องของความสบายใจไม่ได้แตกต่างอะไรกับการซื้อสิ่งของอะไรต่างๆเนอะที่เฮ้ยบางทีมันเป็นคุณค่าทางจิตใจเนอะแล้วก็ความเชื่อเนี่ยบางทีแล้วเราเชื่อมันยิ่งทำให้เกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันนะครับโอเคอ่ะไปดูกันดีกว่านี่เราอยู่รอบนอกนะครับแต่ว่าคนต่อแถวกันเยอะมากๆเลยนี่อันนี้คือแถว โอ้ต่อแถวกันเยอะมากสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับสะดวกไหมสะดวกนะโอเค สัมภาษณ์นิดนึงครับว่าตรงนี้คือมาขอเรื่องอะไรกันแล้วโอ้เดินไปคุยไปก็ได้
อ๋ออันนี้วันนี้มาขอเรื่อง
การงานการ
ยอดค่ะเรื่องยอดขาย
อ๋อยอดขายอะไรอย่างงี้อ๋อพวกพี่ขายอะไรครับ
ใช่แล้ว เป็นร้านเสื้อผ้าค่ะ
อ๋อว้าวซึ่งตรงนี้มันช่วยเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานอะไรอย่างงี้
ใช่การงานการเงินประมาณ
อ๋อ โอเคเป็นหลักเลยไหม
จะเน้นตรงนี้เป็นหลัก
แล้วเกี่ยวกับสีเสื้อที่ใส่มาด้วยไหม
ด้วย <laughs> เด่นอยู่
นะ พวกพี่มาไหว้บ่อยไหมครับ
อันนี้เพิ่งเคยมาแต่ว่าเรามาก็ไม่บ่อยแต่ก็มาเคยมาอยู่
อ๋อครับผมแล้วคือตรงเนี้ยมันต้องมีการซื้ออะไรบ้างครับ
อย่างอันเนี้ยเรามาซื้อหน้างานพวกดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็พวงมาลัยอะค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ไหว้ไปแล้วอะเราเตรียมผลไม้เตรียมขนมเตรียมนมอย่างเงี้ยค่ะมา
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อซึ่งของเหล่านั้นสามารถเตรียมมาเองได้
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วของต่างคนต่างเตรียมมามันไม่เต็มไปหมดตรงนี้เหรอ
ก็
เขาจะเก็บรวบรวม
เขาจะคอยเก็บไปเห็นเขาจะคอยเก็บไป
อ๋อแล้วเขาเอาไปทำไหนอะไรต่อไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่เขาเนาะเขาก็เอาไปแจกจ่ายทำบุญนะ
ไม่ทราบ <laughs> ใช่แล้วเพราะเราทำแล้วใช่เพราะเราทำแล้วอย่างบางคนก็ไหว้แล้วก็ยืนรอนะคะเพื่อที่จะเอาของตัวเองอะกลับบ้าน
อ๋อต้องรอจนธูปหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
แม่ผมก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่หรืออาจจะรอ15 นาทีอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้เราทำเลยไม่ได้รอ
อ่า อ๋อ แล้วต้องหยอดกล่องทำบุญอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ก็ได้แล้วแต่เรา
อ๋อคือจะไหว้จะทำบุญไม่ทำบุญก็ได้
ใช่ใช่
อ๋อแปลว่าเรามาทีแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเลยก็ได้
ก็ต้องเสียนะเพราะว่าต้องซื้อของ <laughs> ของไหว้
อ๋อเช่นอะไรบ้างเช่นอันนี้
เมื่อกี้ก็ซื้อไปเยอะนะเป็นผลไม้พวกสับปะรดมะม่วงนมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ แต่ แล้วถ้าที่ซื้อกับเขาเหรอครับ
อ๋อที่ซื้อกับเขาอันนี้ซื้อดอกไม้อันนี้แล้วก็ธูปเทียน
ที่ซื้อกับที่เนี่ย มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ดอกไม้40
อ่า
ธูปเทียนเออประมาณนั้น
อ๋อ
สองชุดประมาณ100ค่ะ
โอเค เอาก็ได้อยู่นะทำมาไหว้ทีหนึ่ง100แล้วยอดขายพุ่งโอเคนะ
ใช่ใช่ <laughs> โอเค
<laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ขอสอบถามนิดนึงครับว่าตรงเนี้ยขายอะไรยังไงเท่าไหร่บ้าง
อันนี้ขายเทียนไหว้ราหูเทียนดำแล้วก็ขนมไหว้ราหู
อ๋อ อ๋อถ้าไหว้ราหูต้องมีของสีดำเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ถ้าเทียนก็จะมีไซส์เล็ก150แล้วก็200 300
ส่วนใหญ่คนซื้อไซส์อะไรครับเนี่ย
จะเป็นไซส์200ครับ
กลางๆเนาะและอย่างนี้เซ็ตละประมาณเท่าไหร่
ใช่ และ 200ครับ
200ปกติคนซื้อก็ต้องซื้ออันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งใช่ไหม
ได้
ครับผมแล้วพวกที่เป็นสีๆเนี่ยเหรอครับ
สีพระพิฆเนศครับ
อ๋อสีพวกนี้เท่าไหร่ครับ
นี้มี150 200 300
แล้วคือเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างครับไหว้
เป็นการเสริมดวงเปิดดวงครับ
เกี่ยวกับการงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคได้ขอบคุณมากนะครับตรงนี้ขายเท่าไหร่
ครับ อันนี้ผลไม้จะมี230
วันหนึ่งนี่มีมาประมาณกี่คนถึงพันคนไหมวันหนึ่ง
น่าจะ
คนเยอะช่วงเวลา
ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เยอะ
ใช่
คือตะกี้ไปดูตรงนั้นนะครับเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยประมาณ1,000 คนนะ1,000 คนที่เราไม่แน่ใจว่าจริงไม่จริงแค่ไหนนะเป็นแค่ประมาณการโดยพี่เขาคนคนเดียวนะประมาณวันหนึ่งประมาณ1,000 คนแล้วก็มีขายของเนี่ยถูกสุดเนี่ยคือเทียนสีดำนะของราหูนะ150ถึง300นะครับแค่ค่าเทียนอย่างเดียวเนาะแต่ว่าต้องซื้อคู่กับขนมไม่ก็ผลไม้นะขนมหรือผลไม้เนี่ยชุดละประมาณ200นะครับนี่พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนก็จะเป็นตามที่พี่คนตะกี้บอกว่าพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนประมาณ100นะก็แยกไปอีกเซตหนึ่งธูปเทียนดอกไม้เนี่ยเป็น fixed cost ที่ต้องซื้ออยู่แล้วคิดว่าถ้าจะไหว้100 100คูณ1,000นี่แค่ค่าดอกไม้ธูปเทียนวันหนึ่งได้100,000แล้วนะอู้ business อันนี้ที่ต่างว่ามันเป็นคำนวณคร่าวๆนะครับไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดเพราะว่าพวกเราก็ไม่ใช่พวกคนที่รู้ดีในศาสตร์ด้านนี้นะครับก็ฟังหูไว้หูนะครับก็เท่ากับว่าถ้าซื้อดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 100,000 บาทนะครับโอเคในขณะที่ขนมหรือผลไม้เนี่ยบางคนอาจจะใช้บางคนอาจจะไม่ใช้ผมตีไปเลย1/4 1/4นะก็คือ 25% นะ ตีว่า250 คนเนี่ยต้องซื้อชุดละ200 บาทนะ ค่าเซ็ตขนมนะครับได้อีก 50,000 บาทนะส่วนชุดละ150ถึง300เนี่ยที่เป็นเทียนหลากหลายขนาดเนี่ยผมตีไปเลยซื้อทุกคนซื้อถูกสุด150แต่ว่าอาจจะไม่ได้ซื้อทุกคนแล้วคิดในราคาที่ต่ำสุดด้วย1/4ซื้อคนละ150 บาทนะต่ำที่สุดนะเท่ากับ 37,500 ครับ โอเคอ่ะตอนนี้เราได้ร้านแรกแล้วแต่จริงๆแล้วมีอีกหลายร้านเลยนะครับ ตรงนี้มีลูกปัด สักอย่าง อันนี้ คือเอาไว้ไหว้ตรงไหนนะครับ อ๋อครับผมอันนี้กำไรตรงนี้เอาไว้ไหว้ อ๋อไหว้อะไรว่าอันนี้กำไรนี้ไหว้ตรงสำหรับตรงนี้ใช่ไหม ขอโทษนะครับพระพุทธรูปพวกนี้ถ้าเช่านี่คือราคาเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ1,500ถึง3,000นะครับ โอ้ ทุกร้านตรงนี้นี่คือเป็นของเดียวกันไหมครับ 1,500ถึง3,000 1,500 ถึง 3 ล้านนะในนี้ ทุกร้านน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันด้วยแต่เขาไม่ค่อยสะดวกคุยด้วยเท่าไหร่ ที่เป็นหนูองค์นั้นคืออะไรเหรอครับ
อ๋อหนูตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
หนูตรงนี้คือหนูมุสิกะค่ะเขาถือว่าเป็นยานพาหนะของท่านพระพิฆเนศก็คือเราจะเหมือนป้องหูอะค่ะแล้วก็กระซิบบอกท่านว่าพรที่เราขออะขอให้สำเร็จด้วยนะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อแล้วเดี๋ยวเขาไปบอกพระพิฆเนศอีกทีหนึ่งอ๋อครับ
ใช่เหมือนท่านหนูจะไปบอกท่านพระพิฆเนศประมาณนี้
ครับแล้วสร้อยตรงนี้นี่คือมูลค่าแบบต้องซื้อไหมต้อง
อ๋ออันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราไม่ใช่น่าจะคล้องได้เลยไม่แน่ใจใช่
อ๋อก็คือคล้องได้เลย อ๋อครับก็คือไม่ต้องเสียเงินด้วยดีจัง
ใช่ใช่ค่ะใช่
ครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
โอเคอ่ะสิ่งที่ไปถามข้างในมาเมื่อกี้นะครับก็ได้รู้เพิ่มอีกหลายอย่างเลยนะ ก็จะมี กุหลาบเนี่ยเอาไว้ไหว้ข้างในนะครับ30 ถึง 80 บาทเนาะแล้วก็ลูกปัดเนี่ยเส้นละ59 บาทแต่ว่าถ้าเป็นลูกปัดตรงรูปปั้นหนูเนี่ยก็สามารถเอาไปคล้องได้เลยก็คือไปกระซิบหูบอกหนูนะครับว่าเราต้องการอะไรแล้วเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปบอกพระพิฆเนศให้นะว้าวนะ ก็59 บาทนะครับแล้วก็การเช่าพระเนี่ยก็คือมูลค่าเนี่ย 1,500 ถึง 3 ล้านบาทเลยนะก็ไม่รู้ว่าขายดีไม่ดีแค่ไหนนะครับแต่ข้างในก็ดูมีหลายร้านอยู่นะครับแต่ว่าทุกคนคือจะใส่เสื้อสีน้ำเงินโปโลน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันหมดนะข้างในก็ถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ว้าวอยู่นะอันนี้ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับที่นี่หรืออะไรนะ กูจะอยากไหว้พระพิฆเนศไงเขาไม่รับโอน เลย กูเลยต้องไปซื้อน้ำมะพร้าวนะเพื่อจะโอนตังเกินแล้วจะได้มีตังสดนะครับพอดีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพกตังสดแล้วไปไหว้กัน พระพิฆเนศ คนไหว้เยอะเลยว่ะ เปลี่ยนเป็นไหว้พระราหูดีกว่าพระราหูนี่ช่วยเรื่องอะไร กูไปซื้อของ
การงานก้าวหน้า
อ๋อโอเคอ่ะ
ถือข้าวเลย
อันนี้เทียนนี้200ขนมนี่200ครับผมก็จะขอเกี่ยวกับการงานนะบริษัทจะได้รุ่งเรือง
พี่เขาก็แบบอ่านบทสวดแล้วก็สายตาไม่ดี
เขาบอกให้วน8ที เขาบอกว่าให้เอากลับไปได้เลย
ไม่แล้วนี่ของมึงป่ะ
ได้ นี่เป็นของเราเลย
ไม่หมายถึงวางถูกกันป่ะ
ทุกอันทุกอันกูเล็งไว้แต่แรกแล้วโหปัญหากูคือนะ ตอประตักกับซอสันฐานอ่ะ กูมองไม่เห็นมันมี1อย่างกับ2อย่างไงเดี๋ยวนี้อันนี้มูลค่าก็หลักไม่กี่บาทหรอกเนี่ย นี่ขายตั้ง200ขอบมากครับ โอ้สาวส่งมาให้ขอบมากพี่
คนนี้ดู nice สุดแล้วนะ
เดี๋ยว จริงก็วันนี้ก็เป็นการส่องโมเดลธุรกิจของที่นี่นะครับผมเป็นแค่คนที่มาครั้งเดียวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นยังไงนะครับก็ถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็พนักงานบางคนก็ nice นะอย่างพี่ผู้ชายคนเมื่อกี้ก็บอกราคาหมดเลยนะว่าของขายราคาเท่าไหร่วิธีต้องเป็นยังไงแล้วเอาถุงมาให้ด้วยเพราะผมจะเอาของกลับอะไรเงี้ยเนาะแต่บางคนก็แบบ ตึงใส่เลยนะสุดท้ายเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยการที่มีของมาคนซื้อแล้วขายไปก็เป็นเรื่องปกตินะครับถ้ามีการจ่ายภาษีอย่างถูกต้องก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับยังไงวันนี้ผมนอท บ้านกูเองก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบ้านกูเองด้วยเนาะแล้วก็สมัครสมาชิกได้นะครับ50 บาทกด Super Thanks มาได้เลยไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวมารีวิว
เดี๋ยวมารีวิวโกแก่มันทุกเม็ดเนี่ยเข้าสปอนกูได้แล้วนะเนี่ยโกแก่เนี่ย
ไม่ใช่